ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิดก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงเนาะนะครับจากจำนวนยอดผู้ติดเชื้อจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับยังไงก็ตามอยากจะ ก็ถือว่าฝากความห่วงใยและกันที่อยากจะให้ทุกคนได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะได้ ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับก็ ไม่รู้จะ <laughs> ให้กำลังใจอะไรยังไงนะครับเพราะว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะยากลำบากทุกคนนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีผมอยู่เป็นเพื่อนละกันนะครับเพราะว่ายังไงเสียงผมใน PODCAST คงส่งโควิดไปหาคุณไม่ได้นะครับก็ถือว่าฟังผมแก้เบื่อละกันนะครับผมก็จะยังไม่หายไปไหนนะครับถ้ายังไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเช่นถ้าผมไม่ติดโควิดไปเสียก่อนอะไรยังไงนะครับ วันนี้นะครับก็ มาพูดกันเรื่องอุตสาหกรรมนะครับซึ่งอุตสาหกรรมที่ผมจะพูดวันนี้นะครับก็คือร้านค้าปลีกเฉพาะทางนะครับหลายคนฟังแล้วอาจจะงงว่าร้านค้าปลีกเฉพาะทางคืออะไรนะครับมันแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Specialty Store นะครับก็หลายคนอาจจะยังงงอีกนะครับความจริงเนี่ยร้านค้าปลีกมีหลายประเภทนะครับเช่นมีศูนย์การค้านะครับห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อนะครับ2กลุ่มที่ผมชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือกลุ่มที่ชื่อว่า Category Killer กับ Specialty Store นะครับ Category Killer เนี่ยนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นเหมือนห้างสรรพสินค้านั่นแหละแต่ขายสินค้าแค่บางประเภทนะครับยกตัวอย่างก็เช่น Home Pro นะครับ Global นะครับหรือว่าดู Home นะฮะที่ขายอุปกรณ์พวกตกแต่งบ้านสร้างบ้านเป็นหลักนะครับไม่ได้ขายสินค้าทุกประเภทนะครับรวมไปถึง Specialty Store เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับแต่ Specialty Store เนี่ยจะไม่ได้ใหญ่แบบห้างสรรพสินค้านะครับแต่จะเป็นร้านค้าเล็กๆนะครับส่วนใหญ่มักจะตั้งอยู่ในศูนย์การค้าหรือว่าตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าอีกทีนะครับเช่น Mac Jeans นะครับที่ขายกางเกงยีนเป็นหลักนะครับหรือว่า Beauty Buffet นะครับขายเครื่องสำอางนะครับหรือว่า Com7 ขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับBig Camera ขายกล้องนะครับ Boots Watsons ขายยาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็กลุ่ม Specialty Store เนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มนึงอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมสูงพอสมควรสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะว่าสังเกตว่าจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะได้ PE สูงอยู่ตลอดเวลานะครับ คราวนี้มาอธิบายความน่าสนใจของ Specialty Store ก่อนนะครับ Specialty Store เนี่ยนะครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยลักษณะพื้นฐานของอุตสาหกรรมนี้เลยคือจะมีลักษณะที่เป็น fragment นะครับคือส่วนแบ่งตลาดเนี่ยมักจะกระจายกันนะครับไม่ส่วนใหญ่จะไม่มีใครครองตลาดได้ปริมาณมากๆนะครับโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ fragment มากๆเลยคือไม่ได้มีใครครองตลาดไว้อย่างสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับกล้องนะครับเครื่องสำอางนะครับเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะครับตลาดมันจะ fragment มากนะครับกระจายมากนะครับ มันจะไม่เหมือนร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้า เพราะว่ากลุ่มพวกร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้า category killer ศูนย์การค้าอะไรพวกนี้นะครับ มันใช้เงินลงทุนเยอะในการจะสร้างนะครับ หรือว่าต้องใช้เงินลงทุนเยอะในการสร้างเครือข่ายนะครับ ดังนั้นกลุ่มผู้ชนะเนี่ยมักจะเป็นหน้าเดิมๆนะครับ เช่นเซ็นทรัลนะ CP All นะครับ Home Pro แต่ถ้าเป็น category killer เนี่ยนะครับ แบบการตั้งต้นในการสร้างหรือว่าการเริ่มต้นสาขาแรกเนี่ยมันไม่ได้ยากนักเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงการขยายสาขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำได้ยากนักนะครับมันจึงทำให้ตัวของ category killer เนี่ยมีลักษณะการ fragment เป็นธรรมชาตินะครับอีกตัวนึงที่ผมลองพูดถึงคือ Jubilee นะครับขายเพชรนะครับ ดังนั้นเนี่ยลักษณะของพวกนี้เวลาโตจะโตได้ดีนะครับเพราะว่าบางทีกลุ่มที่เป็นผู้นำตลาดแล้วเนี่ยเช่นมีส่วนแบ่งแชร์อันดับหนึ่งของตลาดนะครับบาง market นะครับมีส่วนแบ่งแชร์แค่ 5%เองอ่ะก็เป็นอันดับ1ตลาดแล้วนะครับขอเพียงแค่เพิ่มแชร์จาก 5% เป็น 10% นะครับก็คือรายได้เพิ่มเป็น 2 เท่า แต่ถามว่าเพิ่มจาก market share 5% เป็น 10%จากส่วนเต็ม 100% น่ะมันยากไหมนะครับมันก็ดูไม่ได้ยากนักถ้าเทียบกับเพิ่ม market share จาก 40% เป็น 80% อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันเพิ่ม 1 เท่าเหมือนกันเพิ่ม 2 เท่าเหมือนกันนะครับดังนั้นกลุ่ม specialty store เนี่ยมักจะเป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมเพราะว่าเวลามันโตเนี่ยมันจะกิน market share ได้ดีนะครับแล้วก็ด้วยความเป็น fragment เนี่ยทำให้มันมี room ในการเติบโตได้เยอะมากถ้าเทียบกับขนาดตลาดคือเราไม่ต้องไปรอหวังว่าขนาดตลาดจะโตเพียงแค่เรากิน market share ไปเรื่อยๆเราก็จะโตได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ specialty store นะครับก็คือเรื่องของการขยายสาขานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย specialty store เนี่ยใช้กลยุทธ์การขยายสาขาร่วมไปกับสาขาของค้าปลีกขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้านะครับหรือ community mall นะครับพวกนี้เนี่ย specialty store เนี่ยก็สามารถโตไปกับเขาได้เลยนะครับคือไม่ต้องไปเสี่ยงเองว่าทำเลนี้จะขายดีหรือไม่ดีนะครับก็คือเวลาไปเนี่ยก็ไปดูได้เลยว่าศูนย์การค้าที่ไปตั้งเนี่ยมันได้รับความนิยมหรือเปล่านะครับถ้ามันได้รับความนิยมก็สามารถไปได้เลยนะครับดังนั้นการขยายสาขาเนี่ยมันสามารถค่อนข้างจะทำได้ง่ายกว่านะครับเนื่องจากสามารถปูพรมตามรอยของห้างสรรพสินค้าไปได้เลยนะครับห้างสรรพสินค้า community mall นะครับรวมไปถึงแหล่งชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับมันสามารถกระจายเข้าไปได้ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับความยากในการขยายสาขาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า category killer เนี่ยจะง่ายกว่า community mall ง่ายกว่า ศูนย์การค้าง่ายกว่าห้างสรรพสินค้าเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องแบกรับความเสี่ยงในการไปตั้งทำเลใหม่เนื่องจากโดยทั่วไปแล้วเนี่ย category killer ไม่ใช่ category killer คือโดยทั่วไปแล้ว specialty store เนี่ยไม่ได้เปิดทำเลใหม่ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับก็คือไปใช้ทำเลศูนย์การค้ากับห้างสรรพสินค้านั่นเองนะครับดังนั้นความปลอดภัยในการขยายสาขาเนี่ยเรามักจะมีความเชื่อมั่นได้มากกว่าเวลาขยายสาขาไปเนี่ยมักจะได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับเนื่องจากมีคนไปเปิดทำเลไว้แล้วนะครับ ดังนั้นภาพรวมเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่ม category killer เนี่ย โอ้ยพูดผิดรอบที่ร้านนะครับกลุ่ม Specialty Store เนี่ยจึงเป็นกลุ่มที่ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับเพราะว่า1นะขยายสาขาง่ายนะครับ2นะครับก็เติบโตในการกิน Market Share นะครับ แล้วก็ตัว3นะครับสินค้าของเขาเนี่ยมักจะเป็นสินค้าที่ติดตลาดอยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าไม่ได้เป็นสินค้าใหม่ไม่ได้เป็นสินค้าที่ประหลาดคือต้องอยู่ในเทรนด์ที่ดีด้วยนะครับอย่างกลุ่มที่เคยเติบโตมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม IT นะครับหรือว่ากลุ่มที่เป็นเครื่องสำอางเนี่ยนะครับคือมันมีเทรนด์ของตัวเองอยู่แล้วว่าคนใช้เครื่องสำอางเติบโตดีคนใช้อุปกรณ์ IT เติบโตดีนะครับคือมันไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องไปสร้างเทรนด์เองนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องสร้างความต้องการหรือ demand ในตลาดนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้การเติบโตของมันเนี่ยดูมีภาพที่จะง่ายขึ้นนะครับคราวนี้มีข้ออะไรที่ผมเรียนรู้จากการลงทุนในหุ้นกลุ่มเหล่านี้บ้างนะครับต้องออกตัวก่อนว่าผมลงทุนในหุ้นเหล่านี้มาเป็น10 ตัวเลยนะครับแล้วก็ได้จำนวนหุ้นเด้งจากกลุ่ม sector เนี่ยเยอะมากนะครับเพราะว่ามัน PE มันสูงอ่ะบางทีเราซื้อไว้ PE กลางๆแค่เขาปรับ re-rate PE หุ้นมันก็เด้งแล้วนะครับเราก็ได้เงินมาแบบงงๆนะครับก็จริงๆแล้วหุ้นกลุ่มนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือธีมหลักของการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Specialty Store เนี่ยคือลงทุนเมื่อ Market Cap ยังเล็กหรือยังไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ รอให้มันเติบโตไปมีขนาดใหญ่นะครับโดยทั่วไปเนี่ย range หลักที่เราลงทุนกันเนี่ยคือประมาณ 5,000 เติบโตเป็นสัก 20,000 ล้านการเติบโตเท่านี้มันจะยังไม่ยากมากนะครับคือการที่หุ้นตัวละ 5,000 ล้านเนี่ยที่มีอนาคตที่ดีจะเติบโตเป็น 20,000 ล้านเนี่ยผมว่ามันยังไม่ยากมากนักนะครับและขนาด 20,000 ล้านเนี่ยก็ไม่ได้เป็นขนาดที่ใหญ่นะครับถือว่าเป็นขนาดหุ้นกลางๆในประเทศไทยเท่านั้นเนาะดังนั้นเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่านะครับแต่เราจะเห็นในหุ้นบางตัวนะครับเช่นอย่าง Beauty นะครับตัวสูงสุดเนี่ยเคยขึ้นไปสูงถึง 60,000 ล้านซึ่งสูงมากๆนะครับคำถามก็คือว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่ Specialty Store เนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า หุ้นกลุ่มที่เป็นตัว category killer ที่มีลักษณะคล้ายห้างนะครับห้างสรรพสินค้าเองศูนย์การค้าเอง community mall เองเนี่ยบางทียังไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่านี้เลยอะนะส่วนแบบหลายๆตัวก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่านี้นะครับมันเป็นเขาเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็ต้องแบบมีขนาดอุตสาหกรรมหรือขนาดของธุรกิจรองรับอยู่เนอะดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะครับก็กรอบที่ผมใช้เนี่ยก็สักประมาณ 5,000 นะซื้อแถวๆ 5,000 ไม่เกินหมื่นนะเราก็รอขึ้นไปสักหมื่น 20,000 อะไรเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำได้เนอะแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับกลุ่มพวกนี้เนี่ยเติบโตโดยการขยายสาขาเติบโตจาก same store sales growth นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราพินิจพิจารณาวิเคราะห์การเติบโตของหุ้นเนี่ยมันจะไม่ซับซ้อนมากนะครับถือว่าเรียบง่ายมากๆนะครับก็ไปดูสมมติฐานเป็นหลักว่ามันจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับแล้วก็ ลองนำมาสร้างโมเดลของตัวเองนะครับแล้วก็ประเมินมูลค่าดูนะครับซึ่งจะบอกว่าอุตสาหกรรมนี้ดีไม่ดีคือโดยพื้นฐานผมชอบอุตสาหกรรมนี้มากนะครับต้องออกตัวอย่างนี้ก่อนเนอะแต่มันต้องมีลักษณะเฉพาะเช่นคุณเป็น specialty store ในไหนล่ะในเพชรหรือว่าในเครื่องสำอางหรือในสินค้า IT หรือในกล้องอย่างเงี้ยผมก็จะค่อนข้าง bullish กับสินค้า IT เพราะคิดว่ามันเป็น mega trend นะครับแต่อย่างเพชรอย่างเงี้ยผมก็จะมี question ว่ามันจะโตได้ขนาดไหนนะหรือว่าอย่างกล้องเนี่ยผมก็จะค่อนข้างจะ bearish เลยคืออาจจะไม่ค่อยปลาบปลื้มมากนักเพราะรู้สึกว่าเทรนด์กล้องมันกำลังเปลี่ยนเนอะแบบผู้บริโภคกำลังไม่ได้นิยมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับด้วยว่าเราลงทุนใน sector ไหนที่หมายถึงว่าเป็น เป็น sector ที่มา match กับความเป็น specialty store นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็พูดพื้นฐานคร่าวๆเกี่ยวกับหุ้นกลุ่มนี้ว่าเฮ้ยทำไมคนเขาถึงชอบกันจังเลยมันมีจุดดีจุดเด่นอะไรที่มันทำให้มันเข้าใจง่ายนะครับก็สำหรับวันนี้คิดว่าน่าจะครบถ้วนกระบวนความนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาเจอกันอีก EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST